สวัสดีค่ะ
อื
วันนี้นะคะเราก็จะพาเด็กๆนะคะ
มนี่นะคะ
แล้วก็ตัวเราเองนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไปลงไปลงช่องเราโอเค
มากินส้มตำนะคะหรือกินอาหารอะไรแซ่บๆนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านนะคะ
อันนี้นะคะ
ชื่อว่าร้านตำมั่วนะคะ ตอนนี้พนักงานก็กำลังเสิร์ฟน้ำอยู่นะคะ อาหารเราก็สั่งไปเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยระวัง อ่า
เด็กๆก็หิวข้าวนะคะ
อันนี้แก้วเด็กนะคะ
เริ่มงอแงหิวข้าวนะคะ
เวอร์วังมากเด็กๆพวกนี้อ่ะ
เราก็จะสั่งเป็นเมนู
กินน้ำเปล่าแล้วจ้าของเด็กๆอ่ะ
ปลาทอด กระเทียมนะคะ ให้เด็กๆ แล้วก็ส่วนผู้ใหญ่นะคะคุณพ่อบ้านก็สั่งเป็น
เดี๋ยวคุณแม่จะเป็นแผนกเทให้เองนะคะ
ส้มตำลาวนะคะ อ่า นี่คือหน้าตาอาหารนะคะ ส่วนคุณแม่ก็สั่งเป็นยำผักทอดนะคะ ยำผักทอดกุ้งสด หน้าตาน่าทานมาก ให้เยอะมากเลยนะคะ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะคะ เรามากันแค่สองคนผู้ใหญ่สองคนเด็กนะคะ อาหารเราก็สั่งแค่สามอย่างก็พอนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียว เด็กๆก็ enjoy กับการกินน้ำแข็งนะคะ ชอบกินน้ำแข็งกันมาก กินรอปลาทอดนะคะ ตอนนี้ปลาทอดยังไม่มากำลังทอดอยู่นะคะ หรือว่ากำลังไปจับปลาอยู่นะ อ่า คุณพ่อก็เอาผักทอดให้ลูกๆนะคะ ลูกๆก็เอามาดมดูก่อนชิมก่อน น้องมัฟฟินชิม อ่า นางไม่ชอบก็เลยไม่กินต่อนะคะ จกน้ำแข็งต่อดีกว่า น้ำแข็งอร่อย แล้วก็บ่นหิวกันนะคะ อ่า พอเจอน้ำแข็งนี่ความหิวอาหารหายไปนะคะ หิวน้ำแข็งแทนนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของอาหารนะคะ พ่อบ้านก็หิวมากนะคะ โอ้ยกำลังกิน กินกับขนมจีนนะคะ ส้มตำนะคะ พ่อบ้านชอบมาก ส้มตำปลาร้านัวๆนะคะ อาหารที่ร้านตำมั่วนี่ก็อร่อยมากนะคะ เราก็เคยมากินแล้วหลายครั้งนะคะ หลายครั้ง นี่มาแล้วปลาตัวใหญ่มากนะคะ ใช้ปลาทับทิมทอดกรอบนะคะ
อร่อยมาก
สดใหม่มากเลย แบบ
อาหารของเราก็จะมีเท่านี้นะคะ
อร่อยจริงๆเดี๋ยว เราก็จะแกะเนื้อปลาให้เด็กๆกินกันนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ